บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call service.
เฮ้ย มาไงวะเนี่ยเฮ้ยแต่เขาก็ต้องบอกแน่เลยว่าห้องรกแบบนี้แค่เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่ ต้องใช้แน่ๆเลยอ่ะขอแนะนำตัวก่อนครับทุกคนเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมาแล้ววันนี้นะครับเฉียงจะมาใช้เครื่องดูดฝุ่นของ Tefal รุ่น X-Force Flex 11.60 นะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายงอได้เคลียร์ฝุ่นง่ายแล้วก็ดูดได้ทุกซอกทุกมุมนะครับเทพเจ้าส่งมาขนาดนี้เดี๋ยว จัดการเองก็ได้แม่บ้านไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเคลียร์ห้องก่อน เริ่มกันเลย เฮ้ย ตอนนี้เราเคลียร์ห้องเสร็จแล้วทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเฉียงขอ unbox อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมเครื่องดูดฝุ่นเลยนะเราเริ่มกันที่ตัวเครื่องนะครับมีความแรง3ระดับเขาบอกว่ามันไม่ใช่แรงธรรมดาแต่ว่ามันแรงมาก เดี๋ยวเปิดระดับ Eco ให้ดูก่อนกดแบบนี้ แบบ Max อุ้ยก็แรงมากแล้วนะ ถ้าไม่สะใจก็คือกดตัวแดงๆ แรงมาก เขาบอกว่าใช้แค่1ครั้งก็เหมือนกับว่าเป็น Big Cleaning Day แล้วนะแบบชาร์จ1ครั้งใช้ได้45นาที อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยทุกคนเพราะว่ามันสามารถงอได้พับได้กดแค่คลิกเดียวเงี้ยงอได้แล้ว แล้วก็ในกล่องนะครับจะมีหัวดูดมาให้แบบเยอะมากใช้งานได้หลากหลายทั้งหมด4หัวด้วยกัน เดี๋ยวจะให้ดูว่าแบบแต่ละอย่างมันพิเศษยังไงเนาะเริ่มกันได้เลยอ่ะมาจุดแรกเฉียงเชื่อว่าทุกคนอยากรู้มากว่า ไอ้มาม่าพวกเนี้ยเราจะดูดมันขึ้นหรือเปล่านี่ก็สงสัยไม่ได้สงสัยว่ามันจะดูดขึ้นหรือเปล่านะสงสัยว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงงง อ่ะ เปิดเครื่อง นี่ อ่ะ ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กรอพ่ออีกรอบนึงเดี๋ยวพ่อปุ๊กปิ๊ก ยืนรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูดโซฟานะครับถึงจะบอกว่าโซฟามันเป็นจุดที่เราควรจะดูดมากๆเลยถ้าแม่อยู่แล้วเห็นเราไม่ดูดเนี่ยแม่จะเอาเครื่องดูดฝุ่นตีหัวนะ นี่ อุ้ย สะอาดสะอาดมาก อ่ะ คือแบบนี้มันก็พอแล้วไงแต่ถ้าแบบอยากจะดูดแบบเราก็ ดูดได้แบบนี้เลยนี่เนี่ยเราไม่ควรละเลยเลยนะใครที่แพ้อากาศแพ้ไรฝุ่นอะไรเงี้ยจะรู้ดีว่ามันต้องดูดเว้ยอ่ะ
มันยอดมาก
แล้วเราก็สุดท้ายโซฟาเราควรจะดูดซอกด้วย เริ่มมานะ นี่ ขอแทงโซฟาหน่อยนะ เราเจออุปสรรคเราเจออุปสรรคจะผ่านพรมได้ไหมเดี๋ยวพอเพิ่มพลังงานเป็นแม็กซ์ อุ้ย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 ผ่านได้โอ้โห สุดยอดว่ะ โอ้โหปุ๊กปิ๊กเก่งมากลูกพ่ออ่ะปุ๊กปิ๊กดูดอีกรอบหนึ่ง อ๋อโห อ่ะเอาเทอร์โบไปเลย โหกริบมากเราเจออีกอุปสรรคเราเจออีกอุปสรรคอึช อันนี้คือสอบใบขับเครื่องดูดฝุ่นอยู่หรือเปล่าโอ้โห มีไฟ LED ด้วยนะทุกคน เกลี้ยงไหมเกลี้ยงไหมดูดเลยเหรอเกลี้ยงเลยเหรอ สุดยอดเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปุ๊กปิ๊กจะสามารถดูดแป้ง บนพรมนี้ได้หรือเปล่าพรมอะไรนี่มันคือผ้าม่าน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อ่ะ อันนี้คือแบบเบาสุดนะแบบลองแรงสุดไหม โหยนี่ติดกับผ้าม่านเลยคือได้เสียกันแล้วนี่เห็นไหม เฮ้ยมันเจ๋งมากจริงมันไม่เจ๋งธรรมดานะมันเจ๋งอันสุดท้ายครับมันเรียกว่าแบบลองทูบทุกคน
มันดีมากๆเลยทุกคน เพราะว่ามันช่วยทำความสะอาดในจุดที่อยู่สูงๆ อย่างเชลฟ์หนังสือหรือว่าผ้าม่านครับ
อ่ะถึงอีกหนึ่งช่วงที่น่าสนใจที่สุดนะครับนั่นคือโชว์ผลงานว่าเราดูดอะไรเข้าไปบ้างซึ่งไม่มีใครเขาทำกัน ได้แล้วนี่ อ่ะ โอ้โหทำมาม่าได้หนึ่งชามเลยทุกคน <laughs> อ่ะเอาออกมาแล้วก็ต้องเก็บกลับเข้าไปโอ้ต้องประกอบร่างปุ๊กปิ๊กก่อนแป๊บนึง อ่ะปุ๊กปิ๊กพร้อมนะ อุ้ย เสร็จแล้วทุกคนโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันสะอาดมากแล้วมันก็เป็นฝีมือเฉียงคนเดียวเลย Big Cleaning Day ระยะเวลาเหลือไม่ถึงชั่วโมง ปกติต้องจ้างแม่บ้าน หลังจากนี้ไม่ต้องจ้างแล้ว เพราะว่ามีเจ้าเครื่องดูดฝุ่นที่ครบฟังก์ชันตัวนี้ เป็นตัวแรกที่เฉียงเคยมีนะทุกคน แล้วมันก็แบบดูดได้ทุกซอกทุกมุมจริงๆ ก็มันไม่ใช่ดีธรรมดานะ ดีเครื่องฝุ่นนี้นะครับ ย้ำอีกทีว่าเครื่องฝุ่น Tefal รุ่น X-Force Flex 11.60 นะครับ
ทุกคนตอนนี้มีโปร Central Online 7.7 เซลโปรแรงต้อนรับต้นเดือน เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Tefal X-Force Flex 11.60 รุ่น TY9879 ราคาปกติ 16,990 บาท ลดเหลือ 14,500 บาท แต่ถ้ากรอกโค้ด TF เฉียง จะเหลือ 11,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ไม่ใช่ถูกธรรมดา แต่มันถูก เฉพาะวันที่ 5-8 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับช็อปง่ายๆ กดเลยที่ Central Online หรือ Central App เฉียงใส่ลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นแล้วนะครับ
วันนี้เล่นใหญ่มากเลยทุกคนเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วหิวข้าว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ ไปแล้วบ๊ายบาย เอ้ย